สวัสดีครับ น้ำท่วมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะช่วยอะไรประชาชนได้บ้างตอนที่สอง เมื่อตอนที่แล้วทิ้งท้ายไว้ ในประเด็นที่เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังในการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้เรามาดูรายละเอียดกันครับ ขอย้อนกลับไปในเรื่องของ หลักการในส่วนของการ ช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ กรณีที่เกิดน้ำท่วมหรือ เกิดภัยอื่นๆ ก็คือว่าการให้ความช่วยเหลือเนี่ย จะเป็นการช่วยเหลือความเดือดร้อนด้านการดำรงชีพ โดยในส่วนของความช่วยเหลือสามารถที่จะช่วยเหลือเป็นเงิน เป็นสิ่งของหรือเป็นการจัดบริการสาธารณะก็ได้ นะครับ หลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังนะครับ ที่จะนำมาใช้ในกรณีที่เกิดน้ำท่วม หรือเกิดสาธารณภัยนะครับ ก็จะเป็นไปตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุด วหนึ่งร้อยหกสิบ ลงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดรองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ซึ่ง ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการ ช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็ได้อ้างอิงนะครับ เพื่อที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถใช้ หลักเกณฑ์ฉบับนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยในส่วนของสาระสำคัญนะครับ ก็จะเริ่มที่ ข้อ ห้า นะครับ ซึ่งกำหนดในส่วนของรายการค่าใช้จ่ายที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ในขณะที่เกิดภัยพิบัติทั้งในด้านก่อน เกิดภัย ขณะเกิดภัยและหลังเกิดภัยนะครับ มาดูในชั้นนี้กันนะครับว่ามีรายการค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ค่าจัดเลี้ยงอาหารนะครับ วันละไม่เกินสามมื้อ มื้อละไม่เกินห้าสิบบาท ซึ่งความเหมาะสมในส่วนของการดำเนินการก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นผู้ ประกอบอาหารนำไปแจก ให้ที่บ้านหรืออาจจะประกอบอาหารเลี้ยงที่ศูนย์อพยพนะครับ ตามความเหมาะสม ค่าถุงยังชีพชุดละไม่เกินเจ็ดร้อยบาทต่อครอบครัวกรณีนี้นะครับ ก็คือว่าแจกให้แก่ครอบครัวที่ ประสบ ปัญหาในเรื่องของการดำรงชีพนะครับ ทั้งอาจจะน้ำท่วมออกมาไม่ได้ หรือกรณีที่ น้ำอาจท่วมไม่ถึงแต่เขาไม่สามารถประกอบอาชีพได้ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากน้ำท่วม นะครับ ก็เป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับถุงยังชีพได้เช่นเดียวกันนะครับ ค่าจัดซื้อหรือจัดหาน้ำ สำหรับอุปโภค และ ใช้สอย ในที่อยู่อาศัยนะครับเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น นะครับ ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเบื้องต้นกรณีที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหาย ทั้งหลังครอบครัวละไม่เกิน สามพันแปดร้อย บาท ย้ำนะครับ ความเสียหายทั้งหลังแล้วไม่สามารถอยู่อาศัยได้ค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ประจำนะครับ ซึ่งผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเจ้าของ และได้รับความเสียหาย เท่าที่จ่ายจริงหลังละไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับตรงนี้ มีประเด็นที่ต้องพิจารณาในการที่จะจ่ายก็คือว่าที่อยู่อาศัยหลังดังกล่าวจะต้องเป็นที่อยู่อาศัยหลังที่อยู่อาศัยเป็นประจำไม่ใช่ที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะครับ สอง ผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเจ้าของ สาม ก็คือในการจ่ายนี่จ่ายได้ไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าน้อยนะครับ การช่วยเหลือประชาชนเป็นการช่วยเหลือด้านการดำรงชีพให้อยู่ ให้สามารถที่จะอยู่ได้ นะครับไม่ใช่เรื่องของการประกันภัยนะครับ ฉะนั้นบ้านอาจจะราคาหนึ่งล้านเสียหายทั้งหลังนะครับ การช่วยเหลือก็ทำได้ไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนของ การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนี้โดยปกติก็จะเป็นการช่วยเหลือหลังจากที่ น้ำแห้งแล้วนะครับก็เหตุการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับโดยต้องดำเนินการในรูปของการพิจารณาของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน ค่าใช้จ่ายต่อไปนะครับค่าวัสดุซ่อมแซมหรือสร้างยุ้งข้าวนะครับ ครอบครัวละไม่เกิน ห้าพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับ กรณีที่ผู้ประสบภัยนะครับเช่าบ้านเรือนของผู้อื่น และบ้านเช่าได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติจนไม่สามารถอยู่ได้ นะครับก็ ผู้ประสบภัยก็สามารถได้รับความช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันนะครับเดือนละไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทไม่เกินสองเดือน ต่อไปเป็นค่าใช้จ่ายในการดัดแปลง สถานที่สำหรับพักชั่วคราว เท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาท ค่าผ้าใบหรือพลาสติกหรือวัสดุอื่นสำหรับกันแดดกันฝนเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินครอบครัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็นี่เป็นรายการค่าใช้จ่ายในขณะที่เกิดภัยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ส่วนราชการนะครับ จัดหาสาธารณูปโภคนะครับในที่พักชั่วคราว ในกรณีที่ต้องมีการอพยพนะครับก็จะมีค่ากระแสไฟฟ้า ค่าจัดหาน้ำ บริโภคและใช้สอย ค่าจัดสร้างหรือจัดหาห้องน้ำ ห้องส้วมนะครับ หนึ่งที่ต่อสิบคน เท่าที่จ่ายจริงเฉลี่ยที่ละไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถ้ามีผู้อพยพ หนึ่งร้อย คน ก็ไม่เกิน สิบ ที่ ในส่วนของ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คูณ สิบ เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทอย่างนี้เป็นต้น ค่าจัดสร้างที่รองรับทำลายขยะมูลฝอยนะครับ เท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นนะครับ คนก็มาอยู่รวมกันขยะก็จะเยอะ ซึ่งจะมีปัญหาในเรื่องของ อนามัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นค่าเครื่องนุ่งห่ม ที่ได้รับความเสียหายและไม่สามารถนำกลับมาใช้อีกนะครับ และ ก็จำเป็นจะต้องใช้นะครับ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องนุ่งห่มใน การดำรงชีพขณะเกิดภัยนะครับ รายละ ไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ค่าเครื่องมือประกอบอาชีพหรือเงินทุนสำหรับผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ ครอบครัวละไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ค่าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ กรณีบาดเจ็บสาหัส ซึ่งต้องรักษาตัวในสถานพยาบาลติดต่อกัน สาม วันขึ้นไปนะครับ เป็นค่าช่วยเหลือเบื้องต้น สี่พัน บาท กรณีบาดเจ็บถึงขั้นพิการไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท กรณีที่เป็นภัยพิบัติขนาดใหญ่รุนแรงสะเทือนขวัญนะครับ ก็จะมี ค่าใช้จ่ายนะครับ ในการจ่ายเงินหรือเป็นสิ่งของปลอบขวัญได้นะครับ ให้แก่ผู้รับบาดเจ็บที่รักษาตัวในสถานพยาบาล รายละไม่เกิน สองพันสามร้อย บาท ค่าจัดการศพผู้เสียชีวิต รายละไม่เกิน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ในกรณีที่ผู้เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือเป็นผู้หารายได้เลี้ยงครอบครัว ให้สามารถ สงเคราะห์เพิ่มได้อีก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ก็คือ สองเท่านั่นเอง ค่าเครื่องครัวอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร ที่สูญหายหรือได้รับความเสียหายไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก กรณีที่น้ำท่วมหนักแล้วอุปกรณ์เหล่านี้เสียหายหรือลอยไปกับน้ำนะครับ เท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท ค่าเครื่องนอนที่สูญหายหรือได้รับความเสียหายไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก หรือมีความจำเป็นในการดำรงชีพในกรณีที่ไม่มีเครื่องนอนขณะเกิดภัย เท่าที่จ่ายจริงไม่เกินคนละ หนึ่งพัน บาท นี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่เกิดภัยนะครับ มาดูในด้านการสังคมสงเคราะห์บ้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการฝึกอาชีพนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้นะครับ ดังนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์ฝึกอาชีพนะครับ ย้ำว่าฝึกอาชีพนะครับ เท่าที่จ่ายจริงไม่เกินคนละ สองพัน บาท ค่าตอบแทนวิทยากรวันละไม่เกิน ห้าร้อย บาท ไม่เกิน สิบ วัน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานปฏิบัติการฝึกอบรม เท่าที่จ่ายจริงภายในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เงินทุนประกอบอาชีพที่ได้รับการฝึกอบรมเท่าที่จ่ายจริง ครอบครัวละไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่นในด้านการแพทย์และการสาธารณสุขนะครับ ที่สำคัญอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดบ่อน้ำตื้นของประชาชนนะครับ บ่อละไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาท ค่าน้ำดื่มแก่ครอบครัวที่ขาดแคลนน้ำนะครับ ครอบครัวละไม่เกิน สองร้อย บาท ค่าอาหารเสริมโปรตีนนะครับ ครอบครัวละไม่เกิน ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท กรณีที่มีปัญหานะครับ น้ำท่วมนานแล้วส่งผลกระทบต่อร่างกายของประชาชนนะครับ ค่ายานะครับแปดรายการนะครับ ก็สามารถค้นหาได้ใน Google นะครับ ว่าชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะยาแปดรายการมีอะไรบ้างนะครับ นอกจากในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ข้างต้นแล้วยังมีค่าใช้จ่ายอีกหลายรายการนะครับ ผมก็ขออนุญาตจะพูดสั้นๆนะครับ อย่างเช่นด้านการเกษตรนะครับ ก็จะมีค่าชดเชยในเรื่องของกรณีที่ผู้ประสบภัยนะครับ มีพืชผลทางการเกษตรหรือปศุสัตว์ได้รับความเสียหายนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็สามารถใช้หลักเกณฑ์นี้นะครับ ในการที่จะช่วยเหลือประชาชนได้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งในด้านพืช ด้านประมง ด้านปศุสัตว์ ด้านการเกษตรอื่นนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปคงได้มีการนำมาลงรายละเอียดกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีค่าใช้จ่ายด้านการบรรเทาสาธารณภัยนะครับ อย่างเช่นในเรื่องการจัดหาภาชนะรองรับน้ำ ซ่อมแซมภาชนะรองรับน้ำที่ชำรุดเสียหาย ซ่อมแซมสิ่งสาธารณประโยชน์ที่ได้รับความเสียหายจากภัยพิบัตินะครับ ซึ่งในเคสนี้นะครับก็ เป็นการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็ขออนุญาตไม่ลงลึกในรายละเอียด ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็สามารถทำได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ แต่กรณีที่ ประสงค์จะขอใช้เงินทดลองราชการของ จังหวัดนะครับ ก็จะต้องดูว่าสิ่งสาธารณประโยชน์ที่จะซ่อมแซมนะครับ จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สี่สิบห้า วันนะครับ ปกติก็คือการซ่อมแซมก็คือการทำให้กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมก่อนที่จะเสียหายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ค่าใช้จ่ายที่ ดูแล้วมีประโยชน์มากนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจ้างเหมากำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ อันได้แก่อย่างเช่นนะครับ กิ่งไม้ไปติด อยู่ที่สะพานหรือที่ท่อนะครับ ซึ่ง ทำให้น้ำไหลไม่สะดวก เกิดน้ำท่วมอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะจ้างเหมากำจัดสิ่งกีดขวางได้นะครับ ในส่วนของสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับ อยากจะขยายความว่าการดำเนินการควรจะดำเนินการโดยผู้เชี่ยวชาญ โดยเครื่องไม้เครื่องมือที่เหมาะสมนะครับ ไม่ควรจะ ใช้งานคนที่ไม่มีความรู้อย่างเช่นคนงานว่างอยู่คนหนึ่งให้ไป ดึงกิ่งไม้ที่สะพานนะครับ อย่างนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับ ก็ ให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวัง ค่าวัสดุอย่างเช่นกระสอบทรายนะครับ เพื่อจะใช้ ป้องกันน้ำไม่ให้ ล้นออกมานะครับ หรือล้นเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายหลักๆนะครับ ที่ เห็นว่าเป็น สิ่งที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ ตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังฉบับนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดลึกๆนะครับ ลอง ค้นหาหลักเกณฑ์ฉบับนี้แล้วเอาไปอ่านดู นะครับ เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ เป็น อย่างมากนะครับ หลายคนกังวลบอกว่าไม่มีระเบียบให้เบิกจ่ายนะครับ อ่านหลักเกณฑ์ฉบับนี้เสร็จ คงจะมีเรื่องกังวลใหม่ก็คือว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับ ครับ ก็พอสมควรนะครับ ในเรื่องของหลักเกณฑ์ฉบับนี้พบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ